ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม D-Max อีกแล้วเช่นเคยนะบรรทุกปาล์มแปลงสุราษฎร์เจ็ด นะแปลงนี้ก็เนื้อที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วก็ดกนะครับ เดี๋ยวมามาดูซิว่าเออ diff lock จะหลุดหรือเปล่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเฟืองไปแล้ว จะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่เปลี่ยนชุดเอ่อเฟืองใหญ่นะเนี่ยเป็นชุดเฟือง diff lock นะเนี่ยแต่โชเฟอร์จากอาการดูก็รู้สึกว่าอาการจะดีขึ้นนะไม่ค่อยกระพริบ เยอะแล้วนะครับ นั่นนี่ในสวนปาล์มเนี่ยทางปาล์มมันเยอะนะครับ เราก็ต้องใช้ slow ดีที่สุดนะรถจะได้ไม่เนียน นี่ขนาดใช้ slow ก็ยัง ยังเป็นรอยก็เป็นธรรมดาแหละ นะเดี๋ยวค่อยไปดูข้างนอกนะเดี๋ยวผมไปดูข้างในก่อน เกียร์หนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเรื่องระบบ diff lock ส่วนมากจะเป็นปัญหาเฉพาะเกียร์สองที่ผมเจอ นะ ก็ฝนตกดีนะขนอมบ้านเรา นะปาล์มก็เริ่มจะมีทลายบ้างแล้วนะแปลงนี้เป็นแปลงสุราษฎร์เจ็ด นะอายุประมาณสักหกเจ็ดปีได้หรือยัง นะ
จะหกปีแล้วปีนี้
หกปีนะ ดกดีนะเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยนะ รอบนี้จะเปิด ปีใหม่ด้วย สิบแปด หกศูนย์ และ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ แล้วก็โบรอน เออ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกรถกันสักเล็กน้อยนะครับ แปลงรอบข้าง
ลองดิฟล็อกให้เราดูข้างในทางที่โคลน
แปลงรอบข้างก็ คลอดหมดแล้วนะนี่ แม่งขี้เกียจลง <laughs> ร้อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างหลังสักเล็กน้อย อากาศมันร้อนแล้วนะ อยู่ในสวนมันไม่ร้อนนะ อยู่นอกสวนร้อน นี่ก็ปาล์มที่เราบรรทุกก็ไม่เยอะนะรอบนี้เป็นห่างๆแต่ก็ยังมีพอให้เราได้เก็บเกี่ยวบ้าง ปกติเนี่ย หกแถวก็ต้องล้นรถแล้วนะแต่ตอนนี้หกแถวยังไม่เต็ม มันก็มีพักกอบ้างนะรอน้ำรออะไร ครับ โอเคน่าจะถ่ายข้างนอกก็ไม่ถ่ายดีกว่านะมันร้อน ถ่ายข้างในพูดคุยกันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเขาน่าจะชอบดูกันข้างนอกนะแต่ว่า เอาเท่าที่ได้แล้วกันมันร้อนนะครับ อยู่ในแปลงเนี่ยช่างชุ่มชื้นร่มเย็น ไป let's go โย กำลังเกียร์หนึ่งของดีแม็กเนี่ยแตะนิดเดียวพุ่งพล่านเลย ตังเละนะ จะมาลองเกียร์สองกัน
มาเกียร์สามไม่หลุด
เกียร์ สอง ครับ
โอ้
สำหรับผมเกียร์สองความเร็วไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ย
ถือว่าโอเคแล้วใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะระบบ diff lock หลังที่เปลี่ยนเฟืองไปเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นนะแต่มีอาการหลุดเหมือนกัน นะที่ผมลองที่บ้านเนี่ยมีหลุดครับ จะรอเปลี่ยนเฟืองใหญ่นะครับ ทางโคตรกูกละกันเลยทีเดียวเชียว เออคือ เออคือ เดี๋ยวเราลองดูทางแบบนี้ดูว่ามันจะหลุดหรือเปล่า เกียร์สามไปเลย
ไม่เกียร์ลองแต่ว่าเดียว
เออเว้ยไม่หลุดเว้ยเออร้อยละ เอาดูความเร็วไปเท่าไหร่เว้ย ยี่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง เออเว้ยใช้ได้ใช้ได้
ไม่รู้ลองเลยแต่ว่า
แต่ก็เขาก็ต้องเปลี่ยนให้สุดนะ
อยากได้ของใหม่อีดอก อีดอกนี่มันจะ
โอเคใช้งานง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยเนี่ย
เออกูขับเมื่อวานนี้ลากเลยมันขับเกียร์สามลากยาว
ก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่า มืดฝนอีกแล้ว นี่กูใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยฝนมันจะผ้าไปหรือเปล่า ฝนมันจะ
ทำผมไม่ดีย้อย
ผมมันจะ พาปุ๋ยเราออกไปหรือ ก็เออใช้ได้ว่ะเปลี่ยนเฟือง diff lock แล้วรู้สึกว่าใช้ได้ดีขึ้น นะครับ แต่ก็
ก็
ให้สุดให้สุดนะซ่อมก็ซ่อมให้สุด
พอได้เห็นก็เออถือว่ามีสิ่งดีๆ ต้อนรับศักราชใหม่นะ
ก็คือ diff lock เนี่ยถ้าใช้งานได้ดีบอกได้คำเดียวนะใช้ในทางออฟโรดเนี่ยถ้าพูดกับ Revo กับ D-Max นะผมชอบ D-Max มากกว่าในทางออฟโรดนะครับถ้า diff lock เหนียวทั้งคู่นะ
ถ้ามันไม่พังอะไรนะ
ถ้า diff lock เหนียวทั้งคู่เนี่ย ผมชอบ D-Max นะมันไม่เร็วมาก นะแล้วกำลัง torque แรงบิดเนี่ยมันได้นะอัตราทดมันเยอะนะไม่เหมือน Revo แตะแล้วก็ฟรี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 แม้ว่าเราจะใช้ slow ก็ตามแต่นิดเดียวแม่งแตกเลยคุณคิดดู แต่ D-Max เนี่ยค่อยๆจะ ปล่อยกำลังมาค่อยๆปล่อย อะไรของกูเนี่ยปล่อยค่อยปลดปล่อยกำลังนะ
บอกแอร์หน่อยได้เย็น
แต่ก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ กูร้อนนะ
ปิดไปเถอะงั้นกู
กูทำงานกูร้อน นะ แล้วเดี๋ยวก็พูดคุยกันสักเล็กน้อยนะเดี๋ยวเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะเรื่องปาล์มก็ประมาณนี้นะกันนะเนี่ยก็เท่าที่เห็นเม็ดเริ่มใหญ่แล้วนะ ก็ยังมีเม็ดเล็กๆน้อยๆนะสุราษฎร์เจ็ดเป็น character ของมันนะช่วงแรกเม่นจะเยอะหน่อยพอหลังๆเนี่ยเม็ดจะเริ่มใหญ่เริ่มเต็ม นะใส่ปุ๋ยให้ถึง ก็จะดีขึ้น นะ เอ่อ ประมาณนี้นะเรื่องปาล์มก็ใครสนใจ ต้นปาล์มอะไรเนี่ยก็ก็ลองไปหาดู นะเราไม่มีสปอนเซอร์นะถ้ามีสปอนเซอร์เกี่ยวกับต้นปาล์มเนี่ยผมก็จะพูดให้ <laughs> ต้องมาแล้วนะตรงไหน <laughs> ต้องมาแล้วต้องมาแล้วเรื่องต้นปาล์มนี่ต้องมาแล้ว <laughs> สปอนเซอร์ต้นปาล์มต้องมา แต่ก็พอแนะนำได้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวมาคุยเรื่องรถกันนะถ้าจะเลือกรถบรรทุกปาล์มสักคันหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะเลือกยี่ห้ออะไรดีนะก็ได้หมดแหละได้ทุกยี่ห้อนะไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าอีซูซุ ฟอร์ดมิตซูนะช่วงนี้มิตซูตัวใหม่มาแรงเนาะ นะหน้าตาอาจจะไม่โดนใจแต่ว่าสาวกเขาเยอะเหมือนกันนะมิตซูบิชิไททัน นะแล้วก็อัปเดตข่าวเรื่องกระบะตอนเดียวของ Ford นิดหนึ่งนะเขาราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ปีใหม่นี้
เอ่อแล้วก็บางรุ่นนะพวกรุ่นใหม่ๆรุ่นสปอร์ตรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส รุ่น Wildtrak Stormtrak อะไรพวกนี้นะครับ โอ้โหขึ้นรุ่น หมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน เลยนะ เขารู้สึกว่าเขาจะปรับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะรู้สึกว่าเห็นข่าวแว่วๆมานะไม่รู้จริงหรือเท็จนะแต่ราคาขึ้นแล้วนะแต่ตัวรถเนี่ยไม่รู้จะปรับเปลี่ยนอะไรมั่ง นะมาตรฐานยูโร ยูโรไฟยูโรห้า นะทำให้ราคารถแพงขึ้น นะครับ นะไม่รู้มันจะทำมาทำไมนะแม่งลำบากหายนะลำบากคนนะ นะโลกมันก็ รักโลกแต่ไม่รักคนนะไม่รู้อะไรของมันเหมือนกันนะ ราคาเพิ่มขึ้นหมื่น นะถ้าตอนเดียวเพื่อนสี่ล้อเนี่ยฟอร์ดเนี่ยจากเดิมเจ็ดแสน เจ็ดพันบาท นะครับตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อช่วงยาวนะต้องบอกว่าช่วงยาวนะเกียร์ธรรมดานะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะทุกสีนะมีสามสีให้เลือกนะสีบรอนซ์เงินสีขาวแล้วก็สีดำ โอ้โหราคาขึ้น หนึ่งหมื่น บาทแต่ไม่เป็นไรฟอร์ดนะมันขึ้นตัวตอนเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลดอีกห้าหกหมื่น นะเผื่อได้แสนกว่านะ <laughs> ฟอร์ดเนี่ยส่วนลดค่อนข้างที่จะเยอะ นะ ขึ้นนิดขึ้นหน่อยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ถ้าอีซูซุโตโยต้าขึ้นราคาเนี่ย มันก็จะทำยากนิดนึง
เด็กตัวเล็กเกี่ยวเอง เด็กคนนั้นเกี่ยวเอง
เกิด เกิดอะไรขึ้น เด็กตัวเล็กเกี่ยวปลามือเองเลย นะแต่ถ้าอีซูซุโตโยต้าขึ้นเนี่ยโอ้โหมันมันส่วนลดน้อยนะ มีผลกระทบต่อการผ่อน การ ดาวแน่นอน นะครับ เอ่อ กี่นาทีแล้ว ก็ประมาณนี้แหละนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะก็ ชอบกันไหนก็ซื้อกันนั้นนะครับ นี่อัปเดตข่าวสารให้ฟังกันเฉยๆนะปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาว่าเศรษฐกิจจะย่ำแย่ <laughs> แย่ไหมคิดว่าแย่ไหมโชเฟอร์ คิดว่าน่าจะแย่นะ
ไม่รู้
แต่ก็ไม่เป็นไรก็อยู่กันได้
ไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้แล้ว
เออ ก็ขอให้ราคาพืชผลทางการเกษตร ดีขึ้น เราเกษตรกรก็อยู่กันได้นะครับ ยางพาราก็เท่าเดิมนะครับปีใหม่เนี่ยรู้สึกว่าถามคนขายคนซื้อ เออคนซื้อเลยไม่ใช่คนขายคนขายก็เราเนี่ย คนซื้อขี้ยางก้อนถ้วยนะครับก็ราคาคงเดิมนะครับยางพาราเนี่ยเป็นพืชที่น่าน่าสงสารมากเลยน่าเอ็นดูกว่าเพื่อนเลย นะน้ำยางราคาเปอร์เซ็นต์น้ำยางเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหม
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดอะวันนี้ไม่แน่ใจ
น้ำยางเนี่ยก็ก็ก็กลางๆนะไม่ต้องไม่ไม่ถึงกับดีมาก นะเหนื่อยนะ ทำยางเนี่ยผมมองว่าเหนื่อยนะถ้าพูดถึงพืชผลทางการเกษตรนะแม่เจ้าเหมือนเขาบีบอะ เหมือนเขาบีบให้ เกษตรกรขายน้ำ นะ พักก่อน กี่นาทีแล้วเนี่ย
สิบนาที
โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน D-Max บรรทุกปาล์มนะตอนรับปีใหม่นะ
ดิบล็อกไม่หลุดแล้วนะ
ดิฟล็อกก็
ดีขึ้นแล้ว
ยังยังดีขึ้นไหมก็ยังไม่ชัวร์นะแต่ว่าให้ชัวร์เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เดี๋ยวพาพาไปดู
นะใครใช้รุ่น สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ ลองคอมเมนต์กันดูนะมีปัญหาลองมาแชร์มาพูดคุยกันได้ นะส่วนตัวผมคิดว่านะทางออฟโรด แปลงนี้เขาแทงได้ใช่ไหม
อืม
ทางออฟโรดผมชอบ D-Max มากกว่ากำลังมันดีกำลังมันได้แต่ถ้าทาง on road เนี่ย ทางถนนดำเนี่ยผมมองว่าผมชอบรีโวมากกว่ารีโวมันแรงนะ อาจจะสวนทางกับใครหลายๆคนนะเพราะว่าผมก็ใช้งานจริงทั้งสองรุ่น นะครับก็ก็ประมาณนี้นะ ก็สอบถามมาได้นะว่าเออถ้าชื่อ D-Max Revo ดีพี่นะ
ไอ้นอนนี่มันสู้ชีวิตจังเว้ย
เนาะ นะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าสนใจเออรถ ก็ไปซื้อได้ที่โชว์รูมได้เลยนะ <laughs> กูจะพูดทำไมเนี่ย น่าสนใจอีซูก็ไปอีซูสุราษฎร์ก็ได้นะผมแนะนำเอาโฆษณาผมซื้อสุราษฎร์มา สามสี่ คันแล้วโอ้โหบริการทุกระดับประทับใจ นะ ส่วนก็ถ้าฟอร์ดก็ฟอร์ดสุราษฎร์ก็มีไปได้เลยนะมิตซูสุราษฎร์ก็มีอะไรอีกนะโตโยต้าสุราษฎร์มีมีครบอะไปดูอะ
โอ้มีครบมีครบแหละ
<laughs> นะดูได้เลยนะบริการดีทุกศูนย์เลยแม่งกูบอกดีหมดปีใหม่มันก็ต้องดีสิไม่ดีก็ถ่ายคลิปประจานแม่งเลย <laughs> ไม่หรอก ก็เราพูดไปตามความจริงแต่ก็ดีทุกศูนย์นะที่ผมเจอมาดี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 หมดเลยใช่ไหม <laughs> มึงอย่าหันหน้าไปทางนู้น โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม